น้องเลล่าโตเป็นสาวแล้วสวยเต็มเฟรม โชว์ความสามารถถ่ายภาพเทียบชั้นซุปเปอร์โมเดล เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เผลอแป๊บเดียวน้องเลล่าคาเมนลูกสาวสุดที่รักของซินดี้สิรินยาก็โตเป็นสาวแล้วความสวยความน่ารักของน้องเลล่าเติบโตขึ้น เรื่อยๆ จนหลายคนอดที่จะชื่นชมไม่ได้ล่าสุดซินดี้ได้พาน้องเล่าไปพักผ่อนทริปนี้ทั้งคู่เลือกใส่ชุดในคอนเซปต์เดียวกัน แถมยังโชว์ skill ถ่ายภาพแบบมืออาชีพ จนแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความสวยและความสามารถของทั้งคู่ น้องเลล่าโตเป็นสาวสวยแล้วถ่ายภาพเทียบชั้นซุปเปอร์โมเดล ซินดี้ได้โพสต์ภาพของตัวเองและน้องเลล่าบนอินสตาแกรมซินดี้สิรินยอระหว่างทริปพักผ่อน ภาพที่เห็นทั้งคู่เลือกใส่ชุด ในคอนเซปต์เดียวกันโดยเฉพาะน้องเลล่าที่สวย สะดุดตาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความสวยของน้องเล่า พร้อมทั้งบอกว่าน้องเลล่าโตขึ้นสวยเหมือนคุณแม่ โดยเฉพาะภาพที่น้องเล่าถ่ายเองดูเป็นธรรมชาติท่าทางดูเป็นมืออาชีพเหมือนซุปเปอร์โมเดลเลยทีเดียว แฟนคลับชื่นชม น้องเลล่า สวยและเก่ง ภาพที่ซินดี้โพสต์มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความสวย และความสามารถของน้องเลล่ามากมาย โดยเฉพาะภาพที่น้องเลล่าถ่ายเองแฟนคลับต่างบอกว่าน้องเลล่ามีพรสวรรค์ถ่ายภาพสวยดูเป็นธรรมชาติ มีสไตล์ และเหมือนซุปเปอร์โมเดล มุมมองของชาวเน็ต บางคนก็บอกว่าน้องเล่าเติบโตขึ้นสวย และเก่งเหมือนคุณแม่ซินดี้ทุกอย่างบางคนก็บอกว่าน้องเลล่ามีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพอาจจะเป็นซุปเปอร์โมเดลหรือช่างภาพในอนาคตก็ได้ สรุป น้องเลล่าโตเป็นสาวแล้วสวย และเก่งถ่ายภาพสวย เหมือนซุปเปอร์โมเดลแฟนคลับต่างชื่นชม ความสวยและความสามารถของน้องเล่า และหลายคนก็เชื่อว่าน้องเลล่าจะมีอนาคตที่สดใส